สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะสำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random นะคะดวงความรักนะ เป็นคลิป random ดวงความรักนะคะ ของชาวธาตุน้ำนะ ชาวราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าคลิป random ดวงความรักของชาวธาตุน้ำนะ จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วมนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครที่เขาอยากพบอยากเจอคุณในเวลานี้นะคะ อ่ะก็มนต้องบอกก่อนว่าเป็นคลิปพลังงานภาพรวมสามารถที่จะรับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงได้ หรือถ้าใครที่มีความรู้สึกว่า เรื่องราวพลังงานในคลิปนี้นะคะ ไม่ตรงกับตัวคุณเนาะก็สามารถที่จะนำคำแนะนำต่างๆ จากไพ่ไปลองปรับใช้กันได้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยในส่วนของพลังงานที่จะเกิดขึ้นนะคะ ก็ขอดูกันที่พลังงานของชาวธาตุน้ำกันก่อน ชาวราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกนะคะ Seven of Pentacles นะคะ มีพลังงาน Judgment นะคะหนึ่งดาบนะคะ แล้วก็มีพลังงานสิบเหรียญนะ ว่าช่วงเวลานี้ชาวธาตุน้ำนะคะ น่าจะมีการตัดสินใจหรือมีการปรับ ปรับตัว มีการแก้ปัญหา มีการเคลียร์กับพลังงานอะไรบางอย่างอยู่นะคะ คือเรารู้สึกว่าพลังงานคุณก็มีความสุขนะ happy นะ เป็นพลังงานการเติมเต็มที่โอเคเลยนะคะ คุณกำลังเรียนรู้กำลัง learning หรือว่ากำลังที่จะศึกษากับอะไรในแง่มุมใดแง่มุมหนึ่งอยู่ไหม กำลัง learning กับอะไรบางอย่างนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะมองหาความสัมพันธ์ที่มีความแบบ สม่ำเสมอ สามารถที่จะเรียนรู้ take action กันไปได้แบบ ยาวๆ ค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆทำความรู้จักกันไปนะคะ มนรู้สึกว่าคุณคุณไม่ได้อยากเจอความสัมพันธ์ที่แบบว่ารีบร้อน แล้วก็มันจบลงแบบไม่โอเคประมาณนี้นะมนรู้สึกว่าที่ผ่านมาเนี่ย คุณน่าจะได้มีคนเก่าๆด้วยอะเพราะว่าพลังงานในตอนนี้มันเหมือนกับ มันมีการที่ได้ reproject อะไรเก่าๆขึ้นมา มีการฟื้นฟูของสิ่งเก่าๆ หรือบางคนมี คนเก่าๆที่เข้ามาวนเวียนเกี่ยวกับเรื่องราวของคุณด้วยก็ได้นะคะ มันมีการสื่อสารหรือมีการปรับตัวอะไรบางอย่างที่มีความตรงไปตรงมามากขึ้นนะคะ ในการที่จะได้ เคลียร์กับพลังงานปัญหาเนาะ คุณมองหาคนที่เข้ามาเติมเต็มและเป็นความรู้สึกในรูปแบบที่เหมือนกับอย่างพลังงานสิบเหรียญเนี่ยเป็นพลังงานในรูปแบบที่ เอ่อต้องใช้คำว่าอยู่ให้คุณอยู่ในสภาวะการแบบความสบายใจเป็นแบบ เป็นบ้านหลังที่สองเป็นสภาวะการทิ้งตัวเป็นความสัมพันธ์ที่แบบมันมีความปลอดภัยต่อจิตใจคุณน่ะเออประมาณนี้เป็นพื้นที่ที่ให้ความแบบ safe zone เป็นตัวของตัวเองได้ดีนะคะ ประมาณนี้เลย ทีนี้พลังงานที่ เกิดขึ้นเนาะเป็นลักษณะของ พลังงานในรูปแบบที่เรา ก็กำลังที่จะทำงานบางอย่างนะคะในความสัมพันธ์เนาะคุณกำลังเรียนรู้กับประสบการณ์หรือว่าสิ่งต่างๆที่ มีมาในชีวิตประจำวันของคุณนะคะอะไรที่คุณได้พบได้เจอได้เจอในช่วงเวลาที่ผ่านมาแล้วก็อะไรที่คุณสามารถนำมาเป็น บทเรียนหรือว่าข้อพิสูจน์อะไรต่างๆได้ในชีวิตของคุณเหมือนว่าคุณคุณก็ทำอยู่ในช่วงเวลานี้ มาใช้ในการ manage จัดการแก้ไขหรือว่า ในการมาเคลียร์ประเด็นปัญหาอะไรต่างๆนะคะที่เกิดขึ้นเนาะก็เป็นในลักษณะรูปแบบของพลังงานนั้น ทีนี้พลังงานนะคะในช่วงระยะเวลาต่อจากนี้นะคะมนมองว่าก็เป็นทิศทางของ พลังงานที่คุณกำลังจะ เอ่อ ได้เตรียมตัวเคลียร์เพื่อที่จะ เดินหน้าเนาะไปใน step หรือว่า ไปในขั้นตอนถัดไปนะคะของตัวคุณนะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามันจะเป็น step หรือว่า เป็นขั้นตอนไหนนะคะในสิ่งที่จะเกิดขึ้นเนาะอ่ะทีนี้ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยนะคะพลังงาน ในช่วงระยะเวลาต่อจากนี้นะคะ พลังงานของชาวธาตุน้ำจ้ะชาวราศีมีนราศีกรกฎแล้วก็ ราศีพิจิกนะคะ พลังงานของชาวธาตุน้ำเนี่ยเหมือนเคลียร์อะไรสักอย่างแล้วเนี่ยเหมือนเพิ่งเดินออกจากสถานการณ์อะไรบางอย่างมาด้วยนะ ชาวธาตุน้ำมีพลังงาน เอ่อหนึ่งไม้เท้า Queen of Cups มีไพ่ Knight of Swords แล้วก็แปดถ้วยด้วยค่ะ เพิ่งเดินออกจากสถานการณ์อะไรบางอย่างไหมหรือว่ามีพลังงานอะไรที่คุณกำลัง ทำหรือว่า manage จัดการอะไรอยู่ไหมคะคือเรารู้สึกว่าเหมือนกับคุณจะไม่ได้ทนอยู่กับสถานการณ์ที่มัน toxic หรือมันแบบ ไม่ happy ไม่ดีสำหรับตัวคุณอะเหมือนว่าคุณเลือกที่จะเดินออกจากสถานการณ์อะไรเหล่านั้นนะคะ แล้วก็คุณจะมาโฟกัสกับ สิ่งที่เป็น passion เป็นสิ่งที่เป็นความรู้สึกที่ดีของคุณเป้าหมายในชีวิต ว่าในเวลานี้กำลังแบบ สมมุติถ้าเรา plan แล้วเรามีความแบบ มุ่งมั่นตั้งใจกับอะไรสักอย่างหนึ่งอะมนว่าในเวลานี้คุณจะแบบ ก่อเกิดความชัดเจนนั้นเกิดขึ้นเออ แบบมุ่งมั่นตั้งใจมีแนวทางในการที่แบบจะไปต่อค่ะในเวนี้จะประสบความสำเร็จกับทิศทางนี้พลังงานนี้นะคะมนว่าก็มีแนวทางที่จะทำให้ คุณได้ไปอยู่ในจุดนั้นได้อยู่ในจุดที่คุณ plan หรือว่าอยู่ในจุดที่คุณแบบ ตั้งใจจริงๆอะนะคะประมาณนี้เนาะคือเรามีความรู้สึกว่าช่วงเวลานี้คุณมีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจไม่ค่อยได้แบบเฮ้ย กลัวว่า เอ้ย ทำไม่ได้ ทำ น่าจะทำได้ไม่ดีนะ คือกล้าด้วยในการที่เราจะเดินออกจากสถานการณ์อะไรที่มัน มันไม่ happy หรือมันไม่ดีสำหรับตัวเราจริงๆนะคะ ประมาณนี้เนาะ อืม มันเป็นอะไรที่ toxic มันเป็นอะไรที่แบบ ไม่โอเคอะ ประมาณนี้นะคะ ก็มนมีความรู้สึกว่าในตอนนี้พอคุณมี passion มีพลังงานอะไรที่มันแบบ ชัดกับตัวเองแหละ มันก็จะมีแนวทางในการที่แบบไปต่อจ้า ไปต่อใน way ที่ เรา เราตั้งใจที่จะ plan หรือเราตั้งใจที่ ที่จะไปให้มัน success ให้มันสำเร็จ เอ่อ สมหวังในแบบที่ ที่เราตั้งใจได้นะคะ พลังงานที่เกิดขึ้น พลังงานที่เกิดขึ้นมนว่าเป็นพลังงานใน รูปแบบของการที่จะมี passion หรือมีพลังงานที่มันเป็น เอ่อ แนวทางเนาะในการที่ คุณ คุณจะใส่ใจกับรายละเอียดระหว่างทางมากขึ้นในการที่คุณจะมุ่งไป มันมีความ เซนซิทีฟ เกิดขึ้นมาในช่วงเวลานี้นะคะ แล้วก็ มันรู้สึกว่าพลังงานตัวตนอะ คุณเป็นคนที่ห่วงใยใส่ใจความรู้สึกของคนอื่น คนรอบข้างนะคะ เป็นคนที่ นึกถึงคนอื่นๆน่ะ เออ ไม่ได้แบบว่านึกถึงแต่ตัวเองเท่านั้นนะคะ เป็นคนที่แสดงออก ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ได้ชัดเจนนะ คือเวลาที่รักใครชอบใครห่วงใย อยากดูแลหรือว่าอยากที่จะทำให้ดีอะ เหมือนว่าคุณแบบ ค่อนข้างมีพลังงานที่ ที่ดีในส่วนนี้ในการพินิจพิจารณากับ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นน่ะนะคะ อืม ทีนี้ทิศทางพลังงานนะคะ จะเป็นยังไงบ้างอะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ทิศทางพลังงานที่เกิดขึ้นนะคะ อ๋อ เดี๋ยวมนขอดูหน่อยว่าพลังงานของใครที่เขากำลังจะ อยากเข้ามาในการมาพบมาเจอมาเจอคุณนะ อะ มาดูกันพลังงานของเขาจะเป็นใคร โอ้ไพ่ขึ้น Judgment อีกแล้ว รู้สึกว่าสำหรับชาวธาตุน้ำที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ น่าจะเป็นคนที่เคยมีประเด็นหรือเคยแบบว่ามันมีความแบบแทงข้างหลังกัน หรือแบบอาจจะไม่ได้ถึงขนาดนั้น เป็นการแบบปกปิดปิดบังบางสิ่งบางอย่าง ไม่ได้พูดไม่ได้บอก ไม่ได้กล่าวกับเราทั้งหมดแบบนี้ไหม ประมาณนี้ได้อะ คือมันมีเรื่องอะไรที่แบบ เออ ไม่ได้บอกจ้ะ เออ ประมาณนี้ ไม่ได้บง ไม่ได้บอกกัน แล้วมันแบบ พอมารู้ทีหลังเราก็อาจจะมีความเสียใจ มีความแบบแยกย้ายจากกันไปประมาณนี้ได้นะคะ ประมาณนี้เลย คือมันมีเรื่องราวที่แบบเกิดขึ้นน่ะ เราไม่ใช่เรื่องที่แบบว่าเรารู้สึกว่าเออมันน่าพึงพอใจเท่าไรนักประมาณนี้นะคะ อืม เหมือนกับคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่เขามีโอกาส มีทางเลือกในชีวิตนะ ในช่วงเวลานี้นะคะ แล้วก็อยู่ในพลังงานโหมดของความสุข อยู่ในพลังงานโหมดของความแฮปปี้ ความสดใสนะคะ ที่เกิดขึ้นเนาะ พลังงานเป็นแนวทางของการคิด การแบบว่าทำในสิ่งต่างๆ ให้แบบ success สำเร็จ มนว่าเขามีความสุขแล้วเขาก็มีความพึงพอใจกับชีวิตในช่วงเวลานี้ สมมุติถ้ามีเป้าหมายอะไรสักอย่าง มนว่าคือเขาไม่ได้อยู่ในจุดที่แบบโอ้โฮทะเยอทะยานอะไรแบบนั้น แต่มันเป็น feeling ของความแบบ ก็มีความสุขในระดับหนึ่งกับตัวเองประมาณนี้นะคะ อืม แบบพึงพอใจกับสิ่งที่มีอยู่ณเวลานี้ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูเพิ่มเติมสิ ทำไมเขาถึงอยากพบอยากเจอคุณนะคะ ไพ่ขึ้น The Empress มีพลังงานราชาถือถ้วย มีพลังงาน Six of Swords นะคะ แล้วก็พลังงานแปดเหรียญ ถามว่าทำไมคนคนนี้เขาอยากมาพบมาเจอมาเจอคุณนะคะ มนว่าเป็นในรูปแบบของพลังงานที่ เหมือน เหมือนคนที่มีความแบบมุ่งมั่นตั้งใจแล้วพยายามกับอะไรสักอย่างอะ แล้วมันจะกำลังจะ มันต้องอยู่ใน process ของแบบความตั้งใจมากๆ ความแบบอดทนมากๆ ความรู้สึกว่ามันแบบมีความพยายามมากๆอะ แล้วเขาก็มีความรู้สึกว่า เออ ตัวคุณเป็นคนที่มีความขยัน มีความพยายาม มีความอดทนต่อ เอ่อ เป้าหมายแล้วก็ความสำเร็จนะคะ ในชีวิต คือคุณค่อนข้างเป็นคนที่มีความอดทนแล้วก็มีความพยายามมากๆนะคะ เท่าที่เขาเคยรู้จักคนหนึ่งเลย เขารู้สึกว่าคุณ คุณเป็นคนที่พยายามสุดๆ อืม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมนว่าเขามีความรู้สึกดีๆต่อคุณเนี่ยแหละ ไพ่ขึ้น King of Cups นะคะ รู้สึกดี รู้สึกห่วงใย รู้สึกปรารถนาดี อยากหยิบยื่น อยาก support นะคะ ตัวคุณ อยาก support ในเรื่องของจิตใจ ความรู้สึกนะคะ ความคิด ความรู้สึกของคุณนะ แล้วมนว่าเขาพยายามจะเข้าอกเข้าใจในความเป็นคุณน่ะ มันเหมือนกับมันมีพลังงานความเห็นอกเห็นใจขึ้นมาในช่วงเวลานี้ด้วยนะคะ การแบบ เออ พยายามมองในมุมมองของคุณ คุณคิดยังไง คุณมีแนวความคิดไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตแบบเนี้ย คือคุณ คุณมีความเห็น คุณมีความคิดยังไงกับตัวเองหรอ แนวทางที่เกิดขึ้นนะคะ ทีนี้พลังงานในรูปแบบต่างๆที่เกิดขึ้นเนาะก็มันจะเป็นแนวทางของการ success ความสำเร็จการไปต่อความแบบ มีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจมีความแบบ เออเราต้องไปให้ถึงนะเราต้องแบบอยู่ในเวที่แบบทำให้ได้นะประมาณนี้นะคะแล้วก็เป็นทิศทางของการอย่าง The Empress เนี่ยเป็นรูปแบบที่ คนมองว่าเป็นพลังงานของการเติมเต็มความสุขความสมบูรณ์ในชีวิตที่เกิดขึ้นนะคะ เอ่อเขามองว่าคุณเป็นคนที่มีความ perfect เลยคนหนึ่ง เออเป็นคนที่มีความพร้อมน่าจะเป็นคนที่แบบ ตรงตาม list ตรงตามอุดมคติที่เขาคิดไว้เหมือนกันนะ ตรงตามสเปคเขาอะเออ ถ้าคนภายนอกมองมามันก็มีความรู้สึกว่าเขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่มีความพร้อมจ้ะการเงินการงานนะคะ ชีวิตส่วนตัวคืออะไรหลายอย่างมันค่อนข้างที่จะอยู่ในจุดที่มีครอบครัวได้มีพลังงาน partner ออกเรือนได้แบบ มีคนรักสามารถสามารถที่จะแบบ มีชีวิตครอบครัวได้จ้ะประมาณนี้นะคะในสิ่งที่ กำลังจะเกิดขึ้นเนาะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าพลังงานนะคะจะเป็นอย่างไรอีกพลังงานเพิ่มเติมนะคะ ในช่วงระยะเวลาต่อจากนี้ ก็ขอดูกันที่ในส่วนของ แนวโน้มเนาะในสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะสำหรับคุณแล้วก็คนคนนี้นะ ไพ่ขึ้น The Hanged Woman นะคะน่าจะเป็นอะไรที่มันมีภาวะของการที่ต้องใช้เวลาพอสมควรเลย มันจะมีการ support ซึ่งกันและกันนะคะเติมเต็มความรู้สึกไหมเติมเต็มนะคะแต่มนมองว่าต่างคนก็ต่างยังมี ต้องใช้คำว่าอีโก้เนาะมีความมั่นใจมีการแบบ ยึดมั่นถือมั่นในแนวทางในการเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างมากเหมือนกันเออประมาณนี้ แล้วจะไปใน step ไหนต่อ ก็มองว่า มันจะมีการที่แบบใช้เวลาค่อนข้างเยอะเหมือนกันอย่าง The Hanged Woman ขึ้นมานะคะเพราะว่าเป็น step ของการที่ใช้เวลา ใช้เวลาในการที่แบบเออจะไปถึงจุดหนึ่งหรือจะไปใน step ที่แบบเป็นขั้นตอนถัดไปอะก็ ก็ใช้เวลาใช้เวลาที่แบบ จะเริ่มต้นใช้เวลาเรียนรู้หรือว่าใช้เวลาที่จะก้าวข้ามผ่านอะคือมันรู้สึกว่ามันมีช่วงเบรกช่วงชะลอช่วงหยุดนิ่งแล้วก็มาคุยมาเคลียร์ มาเติมเต็มความรู้สึกแล้วมันก็เบรกกันไปอะไรแบบนี้คือต่างคนอาจจะต่างมีแบบพึงพอใจกับ รูปแบบแนวทางกับชีวิตของตัวเองแล้วใน step หนึ่งด้วย ก็เลยมีความรู้สึกว่า อาจจะแบบโอ้ไม่ได้โหยหาในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ขนาดนั้น แล้วก็คาดหวังเรื่องความสัมพันธ์ที่สามารถอยู่กันเป็นแบบครอบครัวฉะนั้นมันก็ต้องมีความแบบเป็น Family มีความเข้าใจ มีการเติมเต็มความรู้สึกกันได้สูง ฉะนั้น มันก็อาจจะทำให้เราก็คอยดูสถานการณ์ไปเรื่อยๆ support กันไปนะคะ ถ้าถ้ายังไปต่อได้ก็ไปต่อประมาณนี้นะคะ คือแบบไม่ได้ไปโฟกัสเรื่องความรักที่แบบโอ้โฮจะต้องแบบจริงจังแบบต้องแบบแต่งงานแล้วจ้ะอีกปีสองปีหรืออะไรแบบนี้อะนะคะ ประมาณนี้เนาะอะเดี๋ยวเราไปดูกันว่า ถ้าในส่วนของลัคนาราศีนะจะมีลัคนาราศีอะไรบ้างนะ ชาวกรกฎ เมื่อกี้ก็กรกฎนะ ชาวสิงห์ พฤษภ กรกฎออกมาบ่อยมากอ่ะแล้วก็พิจิกนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูคำแนะนำจากไพ่กันนะ ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณคะ ไพ่ขึ้นแปดดาบนะคะ มีพลังงาน Hierophant นะคะ มีพลังงานเด็กถือไม้เท้า แล้วก็ King of Cups นะคะ ขึ้นมาเนาะ เป็นพลังงานในรูปแบบของโอกาสทางความรักที่คุณกำลังจะได้เจอได้เจอแหละ เราก็มีความรู้สึกว่าก็ลองมองในมุมเขามุมเราด้วย ไม่ใช่มองในมุมของเราอย่างเดียวเท่านั้นน่ะนะคะ มันเป็นการเห็นอกเห็นใจคนอื่น คือแบบทั้งสองฝ่ายก็ต้องพยายามมองด้วยเหตุผลหรือว่าทิศทางที่สามารถทำได้กันทั้งคู่ประมาณนี้นะ ทีนี้ทิศทางพลังงานที่เกิดขึ้นนะคะ มนก็มองว่าเป็นอะไรที่เรายังรู้สึกยังมีเงื่อนไขยังมีกำแพงทางความรู้สึกอยู่ ฉะนั้นเนี่ยลองมองหาตัวเลือกที่ใช่จริงๆ โอกาสที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออเราสามารถก้าวข้ามผ่านกำแพงนั้นได้จริงๆนะคะ แล้วก็กับสิ่งที่เรามี passion จริงๆด้วยนะ โอเค ปัญหาอะไรปล่อยวางได้ก็ปล่อยวางนะจ๊ะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ